เพจผู้แปลแปลอ่านเองก็ได้ว่า V2 ก็อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ชายคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่า หากเขาต้องการจะฆ่าก็ไม่มีใครที่หยุดยั้งเขาได้ เขาคือปีศาจเลือดเย็นที่สังหารคนมาแล้วนับไม่ถ้วน มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อการฆ่า และเพราะแบบนั้น หมายเลข 507 ก็ทำความผิดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนและไม่คิดที่จะสำนึก ศาลขอตัดสินให้ประหารชีวิต แบบนี้แหละดีแล้ว ขอบคุณนะที่ฆ่าฉัน ยินดีด้วย ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งบาป เจ้าได้รับสิทธิ์ไปเกิดใหม่ในต่างโลก เป็นไงล่ะ ดีใจใช่ไหม ทำหน้างงๆคงยังไม่รู้ตัวสินะว่าเจ้าโชคดีแค่ไหน นี่คือการไปเกิดใหม่ในต่างโลกที่ใครๆก็ต่างใฝ่ฝันยังไงล่ะ เดี๋ยว เธอเป็นใครกัน โอ้ ขอโทษทีที่ข้าเสียมารยาท ข้าก็คือเทพธิดายังไงล่ะ เจ้าจะเรียกข้าว่าแบบนั้นก็ได้ เรามีเวลาไม่มากมาเข้าเรื่องกันเลยเถอะ เจ้าคงรู้ตัวแล้วสินะว่าเจ้าน่ะตายไปแล้ว เพราะงั้นข้าจะให้สิทธิ์แก่เจ้าในการไปเกิดใหม่ ที่นั่นเป็นที่ที่เหมาะกับคนอย่างเจ้ามาก ที่นั่นคือโลกที่เหนือจินตนาการโลกแห่งดาบและเวทมนต์ หากเจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นก็เพียงแค่ล่ามอนสเตอร์ หรือเจ้าอยากจะร่ำรวยหรือมีอำนาจเจ้าก็ทำได้ แม้แต่สร้างฮาเร็มที่ชายหลายๆคนต่างใฝ่ฝันเจ้าก็ทำได้ เจ้าจะได้ไปเกิดใหม่ด้วยร่างกายใหม่ เจ้าจะมีใบหน้าอันหล่อเหลาที่ยากจะมีใครทัดเทียม รับรองได้เลยว่าน่าตื่นเต้นกว่าชาติที่แล้วเยอะ โดยเฉพาะคนอย่างเจ้าจะต้องชอบที่นั่นแน่นอน พูดอย่างกับรู้จักฉันดี ข้าต้องรู้จักเจ้าแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าตายด้วยการถูกตัดสินประหารชีวิตเพราะฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากมาย เจ้ามันก็แค่เดนมนุษย์ที่ทุกคนเขาเรียกกันว่าฆาตกรต่อเนื่อง แต่ข้ารู้ว่าแค่นั้นมันไม่พอสำหรับเจ้าหรอก เจ้าชอบลิ้มรสความตายตอนที่ได้ฆ่าคน เจ้ายังอยากจะฆ่าให้มันมากกว่านี้อีก เพราะงั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เสพสมกับความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง เจ้าจะเอาหรือเปล่า เอาล่ะไปเลยเจ้าฆาตกรไปไล่ฆ่าคนที่ต่างโลกกันเถอะ เจ้าจะไม่ร้องไห้เพราะดีใจหน่อยเลยหรือไง หรือไม่งั้นก็หัวเราะแบบวายร้ายก็ยังดี เอ๋ข้าไม่ได้พูดเล่นนะ เจ้าสามารถไปเกิดใหม่แล้วฆ่าใครก็ได้ตามใจเจ้าจริงๆ นี่มันโอกาสทองสำหรับนักฆ่าแบบเจ้าเลยไม่ใช่หรอ ฉันไม่อยากทำแบบนั้นอีกแล้ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามาพูดแบบนี้หลังจากที่ฆ่าผู้คนไปตั้งมากมายเนี่ยนะ การฆ่าคนบริสุทธิ์ คนที่มีความเป็นมนุษย์เขาไม่ทำกันหรอก ฉันรู้ตัวดีว่าการฆ่าคนมันเป็นบาปที่เลวร้ายที่สุด และฉันเองก็ ฉันเกลียดการฆ่าที่ฉันต้องทำเพราะว่ามันจำเป็น ฉันไม่ได้อยากจะฆ่าสักหน่อย ไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากรู้สึกเจ็บปวดแบบนั้นอีกแล้ว ฉันอยากตายใครก็ได้ฆ่าฉันที ข้าจะปล่อยให้เจ้าตายก็ได้ แต่ฉันยังมีประโยชน์สำหรับเธอสินะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว เจ้าคิดว่าฆาตกรอย่างเจ้าจะมีชีวิตปกติสุขเหมือนคนอื่นเขาได้หรือเปล่า เชื่อได้เลยว่าไม่นานก็จะมีเหยื่อรายใหม่ เจ้าจะต้องเจ็บปวดและเจ็บปวดซ้ำไปซ้ำมาอีกนับร้อยนับพันครั้ง ไม่ต้องห่วงเจ้ามั่นใจได้เลยว่าเจ้าจะต้องเสียใจที่ได้ไปเกิดใหม่แน่นอน ผู้คนมักจะคิดว่าไม่มีอะไรเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย แต่นั่นไม่จริงเลยถ้าเทียบกับการที่เจ้าต้องไปตกนรกทั้งเป็นในต่างโลกความตายก็แค่เรื่องเล็กน้อย เจ้าจะต้องไปเกิดใหม่ที่โลกนั้นเพื่อชดใช้บาปของเจ้า และเจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เอาล่ะไปเลยพ่อหนุ่ม ขอให้เจ้าสนุกกับชีวิตในต่างโลกนะ ชีวิตใหม่กับการฆ่าครั้งใหม่กำลังรอเจ้าอยู่ bye bye
ชิรายุกิล่อมันมาทางนี้ ไดอาน่าตอนนี้แหละ
โอ้ ความมืดเอ๋ย จงบดบังดวงตาศัตรูของข้า หอกแห่งความมืด ท่านออก้า ตอนนี้แหละ
เข้าใจแล้ว Starfall Impact
สุดยอด
นี่มันเกินกว่าที่คิดไว้ซะอีก อย่างที่คิดผู้กลับชาติมาเกิดออก้านี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ขอโทษจริงๆค่ะที่เป็นภาระ
พูดอะไรของเธอน่ะชิรายุกิ เราเป็นทีมเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ความสามัคคีมันจะทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นนะ
ผู้ใช้โล่กรอสโซ นักผจญภัย rank A ผู้มีผลงานมากมายร่างกายอันแข็งแกร่งราวกับหินทำให้เขามีชื่อเสียง จอมเวทไดอาน่า นักเวทอัจฉริยะผู้สามารถใช้เวทมนต์ได้ทุกประเภทรวมถึง debuff และฟื้นฟู support ชิรายุกิ นักผจญภัยฝึกหัดที่มีความรู้อันโดดเด่น ถึงแม้ว่าความสามารถด้านการต่อสู้จะไม่ได้โดดเด่น แต่เธอมี skill สนับสนุนทีมเช่น skill การตรวจจับศัตรูและอีกมากมาย
และสุดท้ายก็คือฉันผู้กลับชาติมาเกิดออก้า ผู้มี skill โจมตีมากมายและทำหน้าที่เป็นดาบให้กับทีมนี้ ทีมเรามาได้ไกลกันขนาดนี้ก็เป็นเพราะทุกคนร่วมมือกัน ผลงานเป็นของทุกคนไม่ใช่แค่ฉัน
ท่านออก้า
นอกจากจะแข็งแกร่งแล้วยังจะถ่อมตัวอีกนิสัยในฝันของผู้หญิงชัดๆ
ถ้างั้นนายเองก็หัดเอาอย่างบ้างสิ
ตอนนี้พวกเรากำลังสำรวจถ้ำคินากิ ที่นี่คือ dungeon ที่ตั้งอยู่ทางเหนือของอาณาจักรที่ถูกค้นพบเมื่อ 2-3 ปีก่อน ที่นี่เคยได้รับการสำรวจมาก่อนแล้วมีการยืนยันว่าได้พบ monster ที่ทรงพลังและกับดักมากมาย จากการสำรวจครั้งที่ผ่านๆมามนุษย์ลงไปถึงแค่ชั้นที่ 17 เพียงเท่านั้น ความยากในการเคลียร์ dungeon นักผจญภัยระดับเริ่มต้น นักผจญภัยระดับมืออาชีพ กองกำลังกิลด์กองทัพของอาณาจักร กองกำลังทั้งหมดในอาณาจักรต้องร่วมมือกัน เพราะงั้นที่นี่จึงถูกกำหนดให้เป็น dungeon ระดับ A เป็นไงบ้างชิรายุกิ
skill ตรวจจับไม่พบ monster เลยค่ะ
ระวังกับดักด้วยล่ะ ที่คนส่วนมากตายใน dungeon ก็เพราะประมาทกันทั้งนั้น ไปกันเถอะชั้นที่ 16 กำลังรอเราอยู่
จะว่าไปมันก็น่ากลัวอยู่นะ ข้อมูลของ monster พวกเราก็มีแค่ชั้นนี้ พวกกับดักที่ไม่รู้จักก็มีอยู่เต็มไปหมดถอยกันไปรับรางวัลก่อนดีไหม
คิดอะไรโง่ๆ ความลับอันยิ่งใหญ่กำลังรอพวกเราอยู่ข้างหน้าแท้ๆ ใครจะถอยให้โง่ เดิมทีแล้วการสำรวจมันก็เป็นหน้าที่ของนักผจญภัยอย่างพวกเราอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ ใช่ไหมล่ะออก้า
เสียงดังเกินไปแล้วย่ะ
จะเอายังไงดีนะ จะเข้าไปลึกกว่านี้คงเสียงมากไปหน่อย จะกลับออกไปคนเดียวก็คงจะยาก แม้ว่าคนส่วนมากก็มากันไม่ถึงชั้นนี้อยู่แล้ว ถึงจะน้อยแต่ก็มีโอกาสถูกเปิดเผยหรือจะเข้าไปอีกหน่อยดีนะ นายกำลังพูดถึงอะไรกัน นี่พวกนายน่ะ เคยได้ยินหรือเปล่าว่าคนที่กลับชาติมาเกิดจะมี skill โกงของตัวเองอยู่
เคยนะ มันเป็นความสามารถเหนือมนุษย์ที่ได้รับมาจากเทพธิดาใช่หรือเปล่า เพราะสิ่งนั้นคนที่กลับชาติมาเกิดก็เลยเหนือกว่าคนอื่นๆมาก
เขาถามทำไมกันนะ ใช่แล้วและความสามารถของฉันก็คือ ฉันสามารถมอง status ของคนอื่นได้ status ถึงมันจะมีความเรียบง่าย แต่ก็เป็นความสามารถที่ดี ถ้ารู้ความสามารถของศัตรูก็จะสามารถทำนายผลแพ้ชนะ 100% ได้เลย ด้วยพลังนี้ฉันได้เอาชนะศัตรูที่ฉันสามารถเอาชนะได้และสะสมประสบการณ์และค่า EXP มากมาย ถึงพวกมันจะเก่งแค่ไหนแต่สุดท้ายฉันที่ status เหนือกว่าก็ชนะอยู่ดี ถ้ารู้ว่าจะแพ้ฉันก็แค่ไม่สู้มันเป็นเส้นทางเลือกที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย เฮ้ยออก้านายอยากจะพูดอะไรกันแน่ ขอโทษทีนะ ดูเหมือนรอบนี้ฉันจะพูดมากไปหน่อย พูดง่ายๆก็คือ ฉันสามารถฆ่าพวกแกได้แน่นอน 100% ยังไงล่ะ แกถนัดมือขวานี้ใช่ไหม โดนตัดแบบนี้ยังจะถือโล่ได้อยู่ไหมนะ
ภูตแห่งน้ำจงรับบัญชาของข้ากลืนกินเลือดเนื้อและเจาะทะลวงศัตรูตรงหน้าให้พินาศซะ
ก็พูดไปตั้งเยอะแล้วแท้ๆยังคิดจะขัดขืนอีกงั้นหรอ
หอกน้ำแข็ง
กำแพงอัคคี
บ้านะใช้เวทมนต์ขั้วตรงข้ามมากันไว้ได้งั้นหรอ
เธอกับฉันมันคนละระดับกันไดอาน่า ฉันรู้จักเวทมนต์ทั้งหมดที่เธอมีและคิดวิธีรับมือเอาไว้หมดแล้ว เลิกทำอะไรที่มันไร้ประโยชน์ได้แล้ว ไดอาน่า ฉันมีอะไรอยากจะถามเธอสักหน่อย ฉันเคยฆ่าคนมาเยอะ เคยใช้หลายวิธีเลยละ แต่น่าเสียดายฉันยังไม่เคยฆ่าตอนที่ข่มขืนใครมาก่อน ถ้าเธอยอมให้ความร่วมมือ ฉันสัญญาเลยว่าจะฆ่าเธอแบบไม่ต้องทรมาน ว่ายังไงล่ะ สนใจหรือเปล่า
ฉันมาไกลขนาดนี้แล้วมันจะตามมาหรือเปล่านะ
คิดว่าจะหนีพ้นงั้นหรอ ตอนแรกฉันเล็งเธอไว้แท้ๆ แต่เธอดันหนีไปซะได้ ฉันเลยต้องไปลงกับไดอาน่าแทน แต่ว่าถ้าเธอจะทำกับฉันอีกรอบฉันก็ไม่ขัดดอกนะ ว่าไงสนใจไหม ว่าแต่ชิรายุกิไอ้ status แบบนั้นมันอะไรกัน ฉันไม่ได้สังเกตก็เลยไม่สนใจ แต่นี่มันไม่กระจอกเกินไปหน่อยงั้นหรอ เหลือเชื่อเลยเหมือนกันทั้งที่อ่อนแอขนาดนี้แต่กลับลง dungeon rank A แล้วยังไม่ตาย แต่ต่อให้เธอจะโชคดียังไง แต่โอกาสที่จะรอดจากฉันไปได้ ก็เป็นศูนย์อยู่ดี
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย
ทำไมก็เพราะว่าชีวิตแม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะสิ ตอนที่จอมมารยังอยู่ทุกอย่างมันก็โอเคดี ฉันได้สิ่งที่อยากจะได้ทั้งชื่อเสียงและอำนาจ แต่หลังจากที่เจ้านั่นมันตายไปทุกๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป ทุกๆวันมีแต่ความเงียบสงบ มีแต่วันน่าเบื่อๆที่แค่ต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ฉันเบื่อชีวิตแบบนั้น จริงๆแล้วที่ฉันทำแบบนี้มันไม่ได้มีเหตุผลเบื้องหลังอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ ฉันก็แค่เบื่อ ฉันก็แค่อยากจะฆ่า ไอ้ที่ตั้งปาร์ตี้ไร้สาระนี่ขึ้นมาก็แค่เพราะจะพาลงมาที่นี่ เอาล่ะจบการสนทนาแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าต่อให้ฉันจะพูดไปอีกกี่ร้อยกี่พันรอบแกก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาเติมเต็มจิตใจ ความรู้สึกที่ได้ระบายความบ้าคลั่งข้างในจิตใจออกมา ความรู้สึกพวกนั้นน่ะแกเข้าใจมันหรือเปล่า
ต้องเข้าใจอยู่แล้วสิ เข้าใจดีเลยด้วยละ
ฮะนี่แกได้ฟังที่ฉันพูดไปบ้างหรือเปล่า
นี่ออก้า แกได้อ่านบันทึกการสำรวจดันเจี้ยนนี้แล้วหรือยัง
นี่แกกลัวจนบ้าไปแล้วงั้นหรอ ฉันก็ต้องเคยอ่านอยู่แล้วสิ
แล้วแกไม่รู้หรือไงว่าห้องนี้มีกล่องสมบัติของบอสอยู่
ฉันไม่สนใจไอ้สมบัติอะไรพวกนั้นหรอก ฉันก็แค่อยากฆ่าคนก็แค่นั้น
นี่ออก้า ฉันถามอะไรอย่างหนึ่งสิ ได้ข่าวมาว่าแกประสบความสำเร็จมาเยอะแยะ แต่ทำไมถึงไม่มีใครบันทึกเอาไว้เลยว่าแกเคยเอาชนะ monster class S ได้น่ะหืม เฮ้ยออก้า นี่ถามจริงๆนะ นายเคยเห็น monster rank S มาก่อนหรือเปล่า
จะต้องให้ฉันพูดซ้ำอีกกี่รอบ ก็เคยบอกไปแล้วนี่ว่าฉันจะไม่สู้ถ้าไม่รู้ว่าจะชนะแน่นอน monster rank S มีพลังมากแค่ไหนใครบ้างที่ไม่รู้ แล้วทำไมฉันต้องไปเสี่ยงสู้กับพวกมันด้วยล่ะ เดี๋ยวนะ บ้านะ ไม่มีทาง
เอ๋ไม่มีทางอะไรงั้นหรอ นี่มันก็แค่กับดักแบบคลาสสิก แค่เปิดกล่องเพลงนี้ monster ก็จะถูกอัญเชิญออกมา นี่เป็นกับดักเพียงอย่างเดียวในห้องนี้ แต่มันเป็นกับดักที่อันตรายกว่ากับดักเป็นสิบสิบรวมกันซะอีก monster rank S โกเลมยักษ์ เอาล่ะทีนี้แกจะทำยังไงดีล่ะ แกเคยบอกว่าแกจะไม่สู้กับ class X เพราะมันเสี่ยงนี่นา ใช่ไหม
เวนรู้งี้ฆ่ามันซะตั้งนานแล้วก็จบ
อ้าวแกไม่ได้อ่าน status หรือไง มันก็เขียนอยู่ตัวเบ้อเร่อว่าการโจมตีทางกายภาพใช้ไม่ได้ผลไม่เห็นหรอ
ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้าง debuff ลบล้างการแยกส่วน ลบล้างเวทมนต์
นี่แกเป็นใครกันแน่ ฉันก็ผู้กลับชาติมาเกิดเหมือนแกยังไงล่ะ ข้าส่งคนไปต่างโลก 12 คนเพื่อให้พวกเขาร่วมมือกันเอาชนะจอมมาร ทุกอย่างเป็นไปได้สวยงาม พวกเขาทั้ง 12 คนร่วมมือกันเอาชนะจอมมารได้ง่ายดาย แต่ว่าข้าไม่เคยตระหนักถึงเลยถึงปัญหาที่กำลังจะตามมา ผู้กล้าทั้ง 12 กระจัดกระจายกันไปทั่วโลก ด้วยพลังอำนาจที่พวกเขามีพวกเขากลับกลายเป็นคนชั่ว บ้าอำนาจรังแกผู้อ่อนแอคดโกงจับคนมาเป็นทาส พวกเขากลายเป็นวายร้ายที่ตามใจตัวเองโดยที่ไม่สนใจผู้คน ที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือพวกต่างโลกชั่วร้ายพวกนั้นเป็นข้าเองที่ส่งเขาไปจุติยังโลกนั้น เมื่อแม้พวกเขาจะทำตามคำร้องขอสำเร็จ แต่ว่าพวกมันกลับกลายเป็นความชั่วที่เลวร้ายยิ่งกว่า เพราะงั้นมันเลยต้องมีคนเก็บกวาด สิ่งที่จะกำจัดคนชั่วได้มันก็ต้องเป็นคนที่ชั่วร้ายยิ่งกว่า เพราะเหตุนั้นข้าจึงส่งเจ้าไปจุติ ข้าอยากให้เจ้าไปฆ่าพวกมันให้หมด ไม่สิ ไม่ต้องรีบไปฆ่าก็ได้ ตราบใดที่เจ้าอยู่บนโลกใบนั้นข้าเชื่อว่าสักวันเจ้าก็จะฆ่าพวกมันอยู่ดี
ว่าไงล่ะ ข้อเสนอของข้าน่าสนใจใช่ไหมล่ะ ข้าหวังว่าเจ้าจะชอบมันนะ
ไอ้เศษสวะ12ตัวนั่นฆ่าพวกมันให้หมดอย่าให้เหลือ ทำให้พวกมันได้รู้ว่าถ้าข้าอยากให้พวกมันตายพวกมันก็ต้องตาย ข้าจะให้ใบหน้าที่งดงามแก่เจ้า มันจะช่วยให้เจ้าทำงานได้ง่ายขึ้น
ปล่อยนะโว้ย ปล่อยฉัน ระเบิดเพลิงสีชาติ สำเร็จ
ทำได้ไม่เลวนี่ไอ้หมาไร้ประโยชน์
แม่งเอ้ย
เอาละฉันจะฆ่าแกด้วยวิธีไหนดีนะ จะปล่อยพลังเวทใส่ฉันคิดดีแล้วหรอ
ใส่หัวไปซะอีนางบ้า
บอกไปแล้วไม่ใช่หรอว่าถ้าจะปล่อยพลังเวทก็ให้คิดดีๆ ฮิฮิเพิ่งจะรู้ว่าคนที่เป็นถึงผู้กล้าตอนโดนทรมานจะร้องอย่างกับหมาแบบนี้ ไหนไหนร้องอีกทีสิ
หยุดเถอะแกอยากจะได้อะไรก็บอกฉันได้เลย จะอำนาจเงินทองหรือผู้ชายหล่อๆฉันก็หาให้แกได้ทั้งนั้น
โทษทีนะ แต่ฉันไม่อยากได้ ก็อย่างที่แกเคยพูดมาก่อนหน้านี้ มันไม่มีอะไรที่เทียบกับความรู้สึกตอนที่ฆ่าคนได้อีกแล้ว
หยุดนะ
ตายไปซะ ไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับเมื่อก่อนเลยสักนิด อาจจะเป็นเพราะว่าคนบริสุทธิ์ไม่สมควรที่จะต้องตาย เพราะงั้นทุกครั้งที่ฆ่าคนพวกนั้นฉันก็เลยเจ็บปวดจนแทบจะบ้า ต้องขอบคุณแกนะ ขอบคุณที่แกเป็นคนเลว ตอนที่ฆ่าแกฉันถึงไม่รู้สึกผิดเลยสักนิด ขอบคุณจริงๆ
อย่านะ
ฮิฮิมันต้องแบบนี้สิ ถ้าถลอกหนังหน้าแกออกมา มันจะทำให้ฉันแตกได้หรือเปล่านะ เย่ตายไปหนึ่ง อย่างที่คิดเขาไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ ครั้งนี้ข้าตัดสินใจถูกแล้วสินะ ข้าได้สวย ตอนนี้เจ้าคงรู้สึกดีมากเลยสินะ ตั้งแต่เจ้าฆ่าครั้งสุดท้ายมันก็นานมาแล้ว ข้าตรวจสอบชีวิตเจ้ามาหมดแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้ามีชีวิตมายังไง แต่นี่ข้าส่งเจ้ามาไถ่บาปนะ เจ้าอย่าทำหน้ามีความสุขขนาดนั้นสิ แต่ข้าจะไม่ให้สิ่งที่เจ้าต้องการที่สุดหรอก ถึงเจ้าจะอ้อนวอนขอความทรมานและความตายมากแค่ไหนข้าก็จะไม่ให้เจ้า เพราะนั่นเป็นหวังสุดท้ายในชีวิตเจ้า การให้ความสามารถพิเศษกับ 12 คนนั้นไปถือว่าเป็นความผิดพลาดของข้า พลังที่มากเกินไปทำให้คนเหล่านั้นหยิ่งยโส ชิรายุกิข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตกอยู่ในเส้นทางเดียวกันกับ 12 คนนั้นแน่นอน ถึงแม้ว่าจะต้องฆ่าเจ้าก็ตาม Ability พิเศษโครโนกราฟ Ability พิเศษซอมบี้ Ability พิเศษตรวจจับอันตราย Ability พิเศษวาจาศักดิ์สิทธิ์ Ability พิเศษชีวิต 99,999 Ability พิเศษจอมพลัง Ability พิเศษพลังจิต Ability พิเศษเสียงสะท้อน Ability พิเศษเพิ่มเลเวลได้ไร้ที่สิ้นสุด Ability พิเศษ อดใจไม่ไหวแล้ว อยากดูตอนจบของเรื่องนี้จริงๆ Deathmatch ผู้กล้าทั้ง 12 vs ฆาตกรต่อเนื่องจุดจบจะเป็นยังไงกันนะ
ชิรายุกิ ability พิเศษไม่มี